งานช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
เรื่อยๆว่ะพี่
ร้านนี้อร่อยไหม
โอ้พี่ร้านนี้ไม่ค่อยอร่อยเลยอะราคาก็ถูกอาหารก็สะอาดพี่
ใช่อร่อยก็กินได้เยอะเลยนะ
ครับพี่
มาชน
เออพี่ตีเมื่อไหร่จะมาวะรอนานแล้วนะ
ก็ว่าอยู่เมื่อไหร่จะมาวะพี่ตีเนี่ย
เออ
เอานั่นไงพี่ตีมาแล้วมาพี่ตีมานั่งก่อนครับพี่ตีมาโอ้โหพี่ นั่งก่อนครับพี่โอ้
พี่ไปไหนมามาช้าเลยพี่
นั่งก่อนครับ
แม่งไหว้จีบสาวข้างทางแม่งทำเป็นหยิ่งว่ะ
มาดึงมาครับพี่ตี
ร้อนเหรอแม่งร้อนชิบหายเลย มาชนชนชน
มึงมองเหี้ยอะไรวะ
ทำไมวะ มองไม่ได้หรือไง
ทำไมงั้นเหรอ คนที่กล้าพูดกับกูแบบนี้นะตายมาได้ศพแล้วนะเว้ย
นั่งก่อนเอง
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันต้องอย่างนี้ดิวะ
ของกินหมดแล้วนี่หว่า สั่งอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวพี่สั่งเองดีกว่า
น้อง
เอาหมูสามชั้นให้พี่สองจาน
น้อง กูก็หมูสามชั้นสองจานเว้ย เป็นไงกูก็สั่งได้
หมูสามชั้นมาแล้วค่ะ
ขอบใจจ้า
ไอพี่ โต๊ะเราก็สั่งของมัน ทำไมโต๊ะมันถึงได้ก่อนวะ
ใช่พี่
เออว่ะ
เฮ้ย หมายความว่าไงวะ
น้องกูมันหิวเว้ย
โทษทีนะ กูสั่งก่อนแล้วเขาก็เสิร์ฟโต๊ะกูก่อน ฟังลงอย่างนี้ อ้าวพี่ แบบนี้มันหาเรื่องกันชัดๆนี่หว่า
เป็นไงเป็นไง
คนแบบนี้ต้องสั่งสอนหน่อยวะพี่ ไปเอก กลับเว้ย เดี๋ยวดิพี่ เคลียร์ของมันก่อนดิ
แม่งหนีอย่างหมาว่ะ
โอ้พี่นึกว่าร่างแกจะได้ปะทะโอ้ยขี้หมาเอ้ยเฮ้ย
พี่ไม่น่ารีบกลับเลยอ่ะนี่สั่งสอนของมันหน่อยนะพวกเนี้ย นายหญิงโทรมาเว้ย
ป๊าป๊าเมื่อไหร่จะกลับมา